ไอ้ข้อที่ทำให้เรารอดหรือเป็นหลักฐานของความรอดหรือคนที่เขารับความรอดแล้วเขาทำเนี่ยคือไอ้ข้อข้างล่าง คือการนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง แต่ ถ้าปราศจากข้อข้างบน ที่ผมเคยเล่าให้ฟังอ่ะมันเหมือนเรือที่มีหางเสือที่ถูกแล้วมีความมุ่งมั่นที่ถูกต้องแล้วจะไปให้ถึงฝั่ง ไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่า คือใช่ถ้ามันไปเรื่อยๆจนถึงฝั่งอ่ะมันรอดไหมมันรอดแต่คำถามคือมันจะไปถึงไหมล่ะ ปัญหาคือคุณยังไม่ตาย คุณไม่ได้เหมือนโจรที่ไม้กางเขนคนนั้นที่กลับใจแล้วก็ตาย โจรที่ไม้กางเขนคนนั้นสภาพเขาเป็นยังไงครับสภาพเขาประมาณว่าเป็นเรือที่ถูกตั้งหางเสืออย่างถูกต้องเคียงข้างพระเยซูคริสต์ เสร็จแล้วไอ้ฝั่งที่เคยไกลมหาศาลในชีวิตเขาอะ มันถูกล่นให้สั้นเข้ามาเหลือแค่หนึ่งคืบอะ เข้าใจไหมเอามือเปล่าๆเนี่ยกวักน้ำก็ถึงแล้ว แต่ถามว่าเราใช่ไหม พวกเรายังมีอายุยืนยาว เพราะฉะนั้นนะครับซาตานจำไว้นะครับ มันไม่ได้มีแค่คุณกับพระเจ้าและคุณก็บากบั่นมุ่งไปสู่พระเจ้ามันไม่ได้มีแค่นั้นมันมีใครด้วยซาตานมันจะล่อลวงทุกคนแม้แต่คนที่พระองค์ทรงเจิมไว้เอาชัดๆเลยนะ เพราะฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์โดนอะไรโดนบิดหางเสือหมด โดนหลอกไปถึงฝั่งที่ผิด ทุกคนมีสิทธิ์หลงหมดและยังเชื่อว่ารอดได้ในพวกที่หลงหลายคนเนี่ยเพราะฉะนั้นเรายังไม่ตายและเราไม่รู้เราจะตายเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นคุณไปคิดแบบโจรที่ไม้กางเขนไม่ได้